กุหลาบดำนะครับพร้อมจัดหนักปตทนะครับโดยกุหลาบดำนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นนักมวยที่หมัดหนักมากๆนะครับโดยเขามีโปรแกรมที่จะเจอกับปตทนะครับในกติกามวยไทยนะครับในวันศุกร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับต้องบอกได้เลยนะครับว่าปตทนี่เป็นมวยที่เรียกว่าเดินไม่หยุดนะครับเปิดหน้าแลกหน้าชนเลยนะครับทางด้านกุหลาบดำเองนะครับก็บอกนะครับว่าไฟนี้นะครับผมมองว่าตัวเองนะเป็นรองปตทพอสมควรนะครับถ้าดูจากกระดูกมวยนี่เขาเหนือกว่าผมชัดเจนนะครับทั้งชื่อเสียงและประสบการณ์นะครับเขาผ่านมวยเก่งๆมามากมายนะครับสิ่งเดียวที่ผมมั่นใจคือประสบการณ์นวมเล็กที่มีมากกว่าเขานะครับและผมเชื่อในพลังหมัดนะครับว่าผมนี่หนักไม่แพ้ใครนะครับนอกจากนั้นนี่เขาเหนือกว่าผมเยอะนะครับทางด้านกุหลาบดำก็บ่อยนะครับว่าปตทเป็นมวยที่ชอบเดินบุกมาแต่ไหนแต่ไรนะครับเพราะธรรมชาติเขานี่เป็นมวยเข่านะครับทำให้ต้องยอมเจ็บตัวเพื่อเข้าไปเล่นวงในนะครับตั้งแต่มาชกวันนี่ผมเห็นเขาปรับสไตล์มาใช้หมัดมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะหมัดฮุกซ้ายนะครับที่อันตรายนะครับแน่นอนว่าจุดเด่นของเขาคือความอึดความทนความถึกนะครับแต่จุดอ่อนคือระบบป้องกันตัวนะครับที่เรียกว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้กุหลาบดำก็พูดถึงปตทนะครับและกุหลาบดำก็บ่อยนะครับว่าผมเคยชกกับเมืองไทยมาก่อนนะครับซึ่งเขาก็เป็นมวยบู๊เหมือนปตทนะครับเรียกได้ว่าถ้าเขา กล้านะครับถ้าปตทกล้าเดินเรียกว่าเปิดหน้านะครับกุหลาบดำก็บอกนะว่าผมก็พร้อมที่จะจัดหนักให้แน่นอนนะครับอยากทดสอบดูเหมือนกันนะครับว่าเขาจะอึดทนแค่ไหนนะครับเพราะผมก็มั่นใจว่าหมัดผมนะครับถ้าใครโดนจังๆนี่ก็ต้องมีหล่นแน่ครับเอาละครับงานนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าปตทไม่ระวังนี่เดินเปิดหน้าไปนี่อาจจะหลับได้นะครับและกุหลาบดำก็บ่อยนะครับว่าไฟนี้ผมตั้งใจมาปิดเกมปตทให้ได้นะครับถ้าเอาชนะได้แบบไม่ครบยกนะครับอย่างน้อยๆนะครับฟอร์มนี่สวยๆก็คงถึงเวลานะครับที่ผม จะได้สัญญาวันใหญ่มาครองนะครับเพราะที่ผ่านมาผมพิสูจน์ตัวเองกับคู่ชกแข็งๆมาตลอดนะครับเอาละครับงานนี้กุหลาบดำนี่เล็งถึงน็อกเลยนะครับดูว่าปตทนะครับจะเรียกว่าทนหมัดทนเรียกว่าอาวุธของกุหลาบดำได้หรือไม่นะครับจะมีการเดินเปิดหน้าเหมือนสองไฟที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับทางฝั่งของปตทเองนะครับก็บอกนะครับบอกว่าผมเห็นกุหลาบดำนะครับชกวันตั้งแต่แรกเขาเอาชนะนักมวยเก่งๆได้หลายคนนะครับเมื่อมาโชว์ฝีมือในวันลุมพินีก็ปราบนักชกต่างชาติมาเยอะนะครับการเจอกับเขานะครับมันจึงเป็นความท้าทายนะครับและดีใจที่ได้โอกาสชกด้วยนะครับได้ยินชื่อเสียงเรื่องความหมัดหนักของเขามาตลอดนะครับผมก็อยากลองดูนะครับว่าของจริงไหมนะครับหนักจริงไหมนะครับเราก็อยากที่จะผ่านจุดนั้นไปให้ได้นะครับในไฟส่งท้ายปีนี้นะครับโดยปตทก็บ่อยนะครับว่าผมอยากเป็นคนที่หยุดความร้อนแรงนะครับของกุหลาบดำลงให้ได้นะครับตอนนี้ฟอร์มเขาเนี่ยเรียกว่าสดนะครับและมาสู้ไม่ถอยแน่นะครับเพราะหวังจะเก็บชัยชนะเพื่อคว้าสัญญาวันใหญ่เช่นกันนะครับผมก็มั่นใจเกินร้อยนะครับว่าไฟนี้นี่ผมจะเอาชนะได้อย่างสวยนะครับก็แอบหวังได้ไประดับโลกเหมือนกันนะครับผมไม่ยอมเขาง่ายๆนะครับเรามาสู้กันให้เต็มที่นะครับน่าจะเป็นไฟที่สนุกดุเดือดประทับใจแฟนมวยอย่างแน่นอนนะครับและ ปตทนะครับก็ทิ้งท้ายว่านะครับกุหลาบดำเป็นนักมวยที่ช่วงท้ายเกมนี้มักแผ่วให้เห็นนะครับและไม่ถนัดสู้วงในนะครับขณะที่ผมเป็นมวยบู๊ดุดันนะครับพร้อมที่จะแลกอาวุธเต็มที่นะครับเกมอาจจะต้องตัดสินกันในช่วงนะครับท้ายนะครับแต่มีโอกาสปิดเกมได้เนี่ยผมก็พร้อมที่จะทำทันทีนะครับเพราะเตรียมทีเด็ดมาสู้ไว้แล้วนะครับและปตทนะครับก็ทิ้งท้ายไว้นะครับว่าผมคงไม่เดินหน้าไปปล่อยให้กุหลาบดำชกเล่นๆนะครับต้องมีหลบอาวุธบ้างนะครับเพราะรู้ถึงกิตติศักดิ์เป็นอย่างดีนะครับแต่อย่าลืมว่าเขาไม่ได้มีแค่หมัดคนเดียวนะครับผมก็มีเหมือนกันนะครับไฟนี้เราจะมาแลกกันให้รู้เรื่องไปเลยนะครับเอาละครับคู่นี้ก็ต้องบอกเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งคู่มวยที่แฟนมวยให้เรียกว่าให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับหมัดกุหลาบดำจะหยุดการเดินของปตทได้หรือไม่นะครับปตทจะทนพลังหมัดของกุหลาบดำได้หรือไม่นะครับคู่นี้ก็รอดูนะครับใครจะน็อกใครนะครับวันศุกร์ที่สิบเก้าธันวาคมนี้นะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับรายการศึกวันลุมพินีนัดใหญ่ส่งท้ายปีนะครับก็หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยแฟนมวยไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับผมครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันนะครับตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเป็นแอดไลน์มาที่ แอท พี เอ เค สอง สี่ นะครับ แอท พี เอ เค สอง สี่ ฝากไว้ด้วยครับ